สวัสดีครับเบาดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับขอสวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีแม่แม่ ตลอดจนพ่อพี่น้องทางบ้านนะครับพี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องทางต่างแดนน้ำเด้อครับ มื้อนี้เบาดินนะครับบ่ได้ค้นเขาข้าวเหนียวค้นเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่สีละค่ะ ล่อข้าวเจ้าอีกให้หนึ่งบักใหญ่นะครับกำลังสุกแต่บ่ทันได้เกี่ยวนะครับ เกี่ยวข้าวเจ้าแล้วก็สิเอามาสีพร้อมกันกับข้าวเหนียวครับ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสนะครับ พักนะครับขุดกระปูครับพี่น้องบ่าวบอยก็ไปหามันแซงนะครับ บ่าวดินก็มาขุดกระปูอยู่น้ำไหนานะครับเป็นปูนาที่ อยู่ตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าบ่าวดินสิได้บ่ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนี่ด้วยครับสวัสดีครับ ครับ ย่างหาหูปูนะครับ ปูนาปูนา ว่าสิมีหูบ่พี่น้อง บ่าวบอยไปขุดมันแซงครับมื้อนี้ บ่าวดินก็เลยสิมาหาปูไปป่นครับ ปูช่วงนี้ก็มันให้ได้พี่น้องผม มาสิมีหูบ่ครับพี่น้อง ปกติน้ำแกงหน้านี่สิหลายหูอยู่เด้ครับนี่ พอได้หูนึง หูนี่สิมีบ่พี่น้องครับ สีหูพี่น้อง หูปู อ่าโอ้ โอ้แล้วตัวนึงพี่น้อง ตัวตัวเมียหรือตัวผู้เนาะ ดินทรายนี่แหวกนี่เพิ่นบ่เลิกปานใดเด้พี่น้องครับ เพิ่นสิ ขุดไหมไหม นี่พี่น้อง ตัวผู้ครับ นะครับตัวผู้ ปาดพี่น้อง มีแต่หูกับปูเลยพี่นะ เต็มเลยครับ เดี๋ยวบ่าวดินสิขุดกันครับพี่น้องครับ มีโตอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้นี่มันคือไงล่ะครับ ปูปู เลยกินพี่น้อง ผม ตัวใหญ่บ่พี่น้องมาดูน้ำกันครับ พ่อขาแล้วครับพ่อขาแล้ว นั่น โอ้ นี่ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้ครับ ต่อกันอีกคู่หนึ่งครับผม นี่สิมีบ่ ได้ว่างหันได้ตัวผู้ครับ ปาด ทำ หันได้ตัวผู้ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว อุ่น จกพี่น้องจก กองก้นก้นปู <laughs> โอ้ ปาดพี่น้อง ปาดตัวนี้ตัวบักแห้งนึงพี่น้องผม คนน่ะ โอ้ย ตัวผู้คือกันพี่น้อง ตัวผู้ตัวแม่ก็เอาเบิดครับเอาดิน มันมันครับ โอ้มันขุดร่วมกันนี่พี่น้องผม ขุดร่วมกัน พอแล้วครับพอแล้ว อันนี้จกได้นะครับเพราะว่าเขาเห็นเป็นหูปู อืม ตัวแม่ครับ ตัวแม่ โอ้ยกดกัดซะหน่อย ตัวเมียครับเออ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  อุ้ยกัดเจ็บครับพี่น้องผม โอ้เพิ่นหลายหลายพี่น้อง ตัวหน่อยตัวใหญ่คุดร่วมกัน พอแล้วครับ ช่วงเขาเกี่ยวเขาแล้วไม่ไหม มันสิบ่ค่อยเลิกหรอกพี่น้อง พอเลยพี่น้องผม เออเออ ตัวผู้ครับผม อีกหูนึงครับ ธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้องผม นี่ พอแล้วครับ ตัวเมียครับ โอ้โหหลายหลายพี่น้องผม จักหน่อยนี่ขุดบ่ได้เลยพี่น้องมันเลิก อันนี้บ่เลิกครับ นั่น หือ ตัวแม่ครับ กำลังดองแสบๆนะครับ ปูนานี่มันนะพี่น้อง พูดปูน้ำกันเลยครับ นอนได้อีกแล้วครับ ตัวผู้ครับ ตัวเมีย ได้อีกแล้วครับ ตื่นๆเลยครับพี่น้อง ครับผม โอ้ได้หลายตัวเลยพี่น้องครับ ป๊าดพี่น้อง มองเดียวเป็นลอยๆหู้พี่น้องผม มองเดียวเป็นลอยๆหู้เลยครับ พอแล้วครับ โอ้ ตัวเมียครับนี่ เนี่ย ตัวเมียเป็นสีมี แบบนี้ครับปิ๊ปิ <laughs> นี่ครับ แต่น้อยๆผู้เฒ่าโบราณเป็นไห้เขาไปกี กันเด็กหน่อยเหี่ยวเซบอนมันมานี่กีอีปิปูเนี่ยครับ ปูตัวเมียมันๆเลยพี่น้อง มองเดี๋ยวเป็นลอยๆหูเลยพี่น้องมึงแน่บ่ต้องย่างไกลครับ อุดมสมบูรณ์ครับบ้านเบ้าดิน ว้า เกือบซับพี่น้อง ครับซ้ำ ขาดเครื่อง นี่ นะครับ โอ้โหนี่บอกไงเลยพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ว่าสิเป็น ตัวผู้หรือตัวเมีย มาลุ้นมาลุ้น พอแล้วครับ บ้าดินพ่ออีกแล้วครับมันเป็นดินทรายพี่น้องปูเพิ่นมักกินเย็นนะครับมึงเนี่ย ตัวเมียครับนี่ นี่หูหนึ่งพี่น้อง อุ้ยสองหูพี่น้องเบิ่งเนี่ยมองเดียวเป็นลอยๆรูเลยพี่น้อง คุณน่ะ มองเดียวเป็นเลยลอยรูเลยครับ อะไรรูปะจิวะอะไรหูปะจิวะ พอแล้วพี่น้องครับพอแล้ว นี่ครับได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ยมองนี้ ดินบ่เลิกดอกพี่น้องครับ ดินทรายปู พอแล้วครับ ตัวปูครับ จุดเดียวเป็นลอยๆหูพี่น้อง ได้แล้วครับ ปูนาธรรมศาสตร์ครับ ว้าวตัวเนี้ยครับ ครับผม เบ้าดินกับสิคุดเอาแต่พ่อ ไปปนด้วยครับ พออีกแล้วครับ ปูนานี่มันนี่ได้ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ได้หลายแล้ว นี่นี่สิ แม่ด้วยตัวปูครับ บ่เลิกเลยพี่น้องหูกับปู กดง่ายง่ายพี่น้องผม เอา ใส่ละ เอา ตัวนี้คือบ่เห็นเลยพี่น้อง เห็นแล้วครับ เพิ่นหมุนยุดได้อีกมองจุดหนึ่ง เจอแล้วครับ ปอตัวนี้ตัวบักไงพี่น้องผม ตัวไงนะพี่น้อง นี่ครับ ปนปนพี่ปนพี่น้องครับ ใต้ขุดง่ายครับ ก็เลยพี่น้องครับ พอแล้วครับ โอ้ตัวแม่ครับพี่น้องตัวแม่ ตัวแม่ครับ ไก่สิพ่อปนเลยพี่น้อง โอ้กลนข้าวเดียวพี่น้องเอ้ย นี่ไง กลแป๊บเดียว นี่ กลแป๊บเดียวเดี๋ยวแบบหลายเลยพี่น้อง ครับผม พอแล้วครับ นี่ โอ้ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้ตัวผู้ งูนึงครับ เบาดินเมื่อหน่ยางไปไกลเลยเด้ครับพี่น้อง นั่งคุดได้อยู่หมองเดียวนี่ ก็พ่ออยากพ่อกินพี่น้อง อืมพ่อแล้วครับ มึงแน่พี่น้อง ตัวงามเลยพี่น้องมึงแน่ สะอาดสะอ้าง แม่กับบ่มีพี่น้องมึงแน่ ปูนาครับพี่น้องผม พอแล้วครับ ได้แต่พอปน ก็เอาครับเอาจุดเดียวนี่แหละครับ ดินทรายมันไม่ค่อยเลิกดอกพี่น้อง เจอแล้วครับ ตัวนี้น้อยขิงๆกับมัดเลยได้พี่น้องผม โอ้บ่เลิกเลยพี่น้องผม อยู่บ่เลิกเลยครับ ซ้ำศอกนึงก็ถึงแล้วพี่น้องเทียกับบ่ถึงศอกครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ้งหูนี่ครับ ให้เบ้าดินขุด นี่พี่น้อง พอแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ แป๊บเดียวก็ถึงพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่ เบิ่งในหมุนงุนงุนงุดอยู่นะพี่น้อง อันนี้ฝ่ามือกว่าๆก็ถึงครับ อันนี้บ่มีหูนะครับเบ้าดิน โศกโศกเอา นี่ครับ นี่ครับ นี่ ปูครับปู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  เบิ่งนี่ครับ บ่าวดินขุดอยู่จุดเดียว ปูร่วมกันอยู่นี่เป็นรอยๆหูเลยครับ เบิ่งนี่ครับ นี่บริเวณนี้บ่าวดินเริ่มตุต้นขุดไปตั้งแต่นี้ครับ บ่าวดินก็สิเอาแต่แค่พอกินนะครับมื้ออื่นบ่าวดินสิมาขุดใหม่นะครับพี่น้องครับ โอ้ทำนี่ ใหญ่ป้า ป้าพี่น้องมึงเนี่ย สูบออกสามหู มึงที่ครับ เป็นอยู่ร่วมกันนะพี่น้อง บ่าวดินเสียเบอร์มึง บ่าวดินขุดออก หนึ่งหูสองหูสามหูครับ ร่วมกันอยู่ครับ สามหู เอาทีละหูก่อนพี่น้องผม เอาหูก่อน ถึงบ่ถึงบ่ น่า จกสิครับ น่าเจอตัวแล้วครับ อืม นี่พี่น้อง เอออันนี้หูหลอกคน หูหลอกหูหลอก พี่ขึ้นมาพี่ สูบไปก็เห็นอีกแล้วครับ พี่น้อง โอ้ปู การจกหูเขาก็ระมัดระวังนี่นะครับเพราะว่าเขาก็ ต้องเบิ่งว่าเพิ่นมีโตปูบ่ครับ บางทีมันก็สิมีงูอยู่ในหันนะครับ นะครับ โอ้โหนี่พอแล้วครับพี่น้อง นี่ตื่นๆนะพี่น้องผม ตื่นๆเลยครับ ครับ ปู ว้าว จูบสิครับ กลง่ายพี่น้องดินเพิ่นนิ่มครับ ดินเป็นดินทรายครับ โอ้ตัวบักไงเลยพี่น้องตัวนี้ ครับผม พี่น้องครับผลงานมือนี้ครับ ใส่เวลา ชั่วโมงกว่าๆพี่น้องมือ มือ ปลาดินคุดกระปูครับ ข้าวเดียวพี่น้องผม คุณน่ะ สวยๆเลยพี่น้องปูหน้าบ้านเฮา เบิ่งนะครับ ได้ปนบักไงเลยพี่น้องครับผม นะครับ ตัวสวยๆเลยครับ บ่าวดินขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อที่ให้การติดตามนะครับ นี่ก็ถือว่า ได้ หลายเติบนะครับ มื้ออื่นบ่าวดินสิมาขุดอีกครับ ครับผมมื้อนี้นะครับบ่าวดินกะขุดปูถือว่าหมานอยู่ครับไปพอปู อยู่จุดเดียวเป็นลอยๆ หลายร้อยโห่ละครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวดินกะ ขุดแค่เฉพาะที่จะเฮ็ดกินตอนแรกนะครับ บ่าวดินขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจนะครับจากพี่จากน้องจาก เอฟ ซี นะครับตลอดจนทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่มีมาให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับ บ่าวดินอาจจะตอบซาแน่หรือบ่ทันไปตอบพี่น้องก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อเพิ่งว่าบ่าวดินเด้อครับ ช่วงนี้บ่าวดินก็ยากนำข้าวนำน้ำแล้วก็ ยายท้องเองก็บ่ค่อยสบายนะครับ แล้วบ่าวดินก็สิแล้วเวียกนะครับก็สิได้ตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องก็ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องก็สิแล้วครับผมพี่น้องครับ บ่าวดินก็ถือว่ามื้อนี้ได้โชคหมานครับ ปู มีแต่ตัวงามอย่าเพิ่งกัดผู้ขาเด้อเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง นี่ปูนาครับ เบิ่งเพิ่นกอดกันไว้นะครับขาเพิ่น ปูนานะครับ นี่ตัวใหญ่งามๆพี่น้องครับ เอ้ยเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่พี่น้องเอ้ยตอนซ่อนบ่พี่น้องครับ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ปูธรรมชาตินะครับปูนาบ้านเฮานะครับผม อีสานบ้านเฮามีอยากมีกินนะครับ บ่าวดินขอส่งวิถีชีวิตส่งกำลังใจจากอีสานบ้านเฮาอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี ไปให้พ่อแม่พี่น้องผมไปให้ เอฟ ซี ของบ่าวดินอันเป็นที่ฮักของบ่าวดินนะครับแม่แม่ทางบ้าน พี่น้องทางต่างแดนในไอไส้ยิ่งสุขุสุคนที่ให้ความช่วยเหลือบ่าวดินและครอบครัวนะครับตลอดจนพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังจิตกำลังใจฮอยดินถิ่นอีสานให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินไปหอดฝันเด้อครับสวัสดีครับสวัสดี